รัฐบาลยืนยันแก้วิกฤตน้ำท่วมภาคใต้ไม่ช้า นอกจากประกาศพรกฉุกเฉินทั้งจังหวัดสงขลา ตามด้วยคำสั่งแบ่งพื้นที่หาเสียง พื้นที่ช่วยเหลือประชาชน ท่ามกลางกระแสวิจารณ์ นักการเมืองขโมยซีนแย่งเรตติ้งก่อนเลือกตั้ง ติดตามในลึกกว่าข่าวค่ะ ท่านนายกต้องยอมรับนะคะว่าท่านเป็นคนไวสมกับสโลแกนการทำงานของท่าน สั่งวันนี้เสร็จเมื่อวาน เพราะย้อนไป 24 พฤศจิกายน ตั้งรองนายกธรรมนัสบัญชาการช่วยเหลือน้ำท่วมภาคใต้ นั่งผอ.ศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ วันถัดมาค่ะ 25 พฤศจิกายน ประกาศพรกฉุกเฉินทั้งจังหวัดสงขลา กระทั่งวันนี้ 26 พฤศจิกายนออกคำสั่งนายกแบ่งงานรัฐมนตรีดูแลพื้นที่น้ำท่วมภาคใต้ เรียกได้ว่าคิดปุ๊บทำเลย แต่ว่ากันตามตรงคำสั่งซ้อนกันแบบนี้ ถ้าถือคำสั่งล่าสุดเป็นที่ตั้ง แล้วที่ประกาศก่อนหน้าต้องยกเลิกก่อนไหมเนี่ย อีกเรื่องที่น่าคิดก็คือจริงๆแล้วท่านนายกท่านก็ควบเก้าอี้มหาดไทยนะคะ มีอำนาจตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยใช้ได้ทันทีแต่กลับไปมอบอำนาจให้รองนายกธรรมนัสตั้งแต่ต้นสัปดาห์ คือถ้ามองในมุมการเมืองเนี่ยถือว่าเสียเหลี่ยมไหมแบบนี้ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าสถานการณ์รัฐบาลสีน้ำเงินเนี่ยต้องเร่งเพิ่มคะแนนนิยมก่อนยุบสภาไปเลือกตั้ง ทีนี้กลับมาที่พาดหัวของเราวันนี้ บริหารน้ำ บริหารการเมือง ถามว่าแล้วอะไรเป็นเหตุผลที่ท่านนายกประกาศใช้พรกฉุกเฉินทั้งจังหวัดสงขลาซึ่งความหมายของพรกฉุกเฉินเนี่ยก็คือการรวบตึงอำนาจรัฐมนตรีในกฎหมาย 38 ฉบับมาไว้ที่ท่านนายก แล้วท่านนายกเนี่ยก็มอบอำนาจนั้นให้ผบ.สูงสุดดำเนินการได้เลยตามสถานการณ์ค่ะ และอีกประเด็นสำคัญก็คือสามารถจะใช้งบฉุกเฉินได้เบิกได้โดยไม่ต้องผ่านสภานั่นเอง ประเด็นต่อมาก็คือพอเมื่อวานเนี่ยนายกท่านออกคำสั่งแบ่งพื้นที่รัฐมนตรีไปดูแลพี่น้องในภาคใต้ ปรากฏว่าพื้นที่จังหวัดสงขลามอบให้รองนายกธรรมนัสดูแล มันเลยไปซ้อนกับประกาศพรกฉุกเฉิน ซึ่งถ้าว่าตามประกาศเนี้ยใหญ่สุดที่เป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์ใหญ่ที่สุดในจังหวัดสงขลาต้องเป็นผู้บัญชาการทหารสูงสุด พอคำสั่งมันซ้อนกันเนี่ยคนรับคำสั่งจะงงไหมก่อน ต้องฟังใครต้องเชื่อใครเป็นหลัก ก็น่าคิดค่ะว่าหลังจากนี้จะมีการยกเลิกพรกฉุกเฉินที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้หรือไม่ แต่ว่าถ้าไม่ยกเลิกเนี่ยนะคะ ถ้าเรายึดตามเอกสารเนี่ยมันต้องดูพรก.เป็นหลักนะที่ผบ.สส.ท่านมีอำนาจตามกฎหมาย 38 ฉบับ เป็นอันจบข่าวค่ะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการต้องยึดตามประกาศฉบับนี้ก็พอ กลับมาที่คำสั่งแบ่งงานรัฐมนตรีเราปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าก็เป็นการแบ่งพื้นที่ตามฐานที่มั่นของแต่ละพรรคหรือเป็นพื้นที่ที่ปักธงหวังจะได้ก็เข้าใจได้ค่ะว่านักการเมืองเนี่ยต้องดูแลช่วยเหลือประชาชนอยู่แล้วทีนี้พอสถานการณ์ฉุกเฉินมันมาเกิดช่วงใกล้ๆจะเลือกตั้งกลายเป็นช่วยประชาชนแล้วก็ได้ของแถมเป็นเรตติ้งเป็นกระแสนิยมทางการเมือง ซึ่งจริงๆมันก็เหมือนกับที่อดีตกกต.สมชัยโพสต์ไว้นะคะว่าช่วยประชาชนมาก่อนไม่ต้องหาเสียงเดี๋ยวประชาชนเขาเห็นคุณค่าคุณเอง ทีนี้ในส่วนของพื้นที่ภาคใต้ 9 จังหวัดน้ำท่วมนะคะที่ท่านนายกแบ่งงานรัฐมนตรีเนี่ยเราย้อนไปดูผลการเลือกตั้งปี 66 คะแนนบัญชีรายชื่อภาพรวมเนี่ยจะมีอยู่ 3 พรรคหลักนะคะมีรวมไทยสร้างชาติก็มาจากกระแสนิยมลุงตู่ก้าวไกลค่ะกระแสเบื่อลุงนะคะส่วนจังหวัดชายแดนใต้เนี่ยจะเป็นของพรรคประชาชาติถ้าดูคะแนนแบบเขตนะคะก็จะมีประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยพลังประชารัฐซึ่งถ้าเราโฟกัสเฉพาะจังหวัดสงขลาที่มอบหมายให้รองนายกธรรมนัสดูแลเนี่ยสงขลานะคะจะมีประชาธิปัตย์6คนรวมไทยสร้างชาติ1คนภูมิใจไทย1คนพรรคพลังประชารัฐซึ่งปัจจุบันเป็นสสพรรคกล้าธรรมอีก1คนก็คือสสชนภัทรนาคสั้วที่ถูกอายัดทรัพย์คดีเว็บพนันไปก่อนหน้านี้ค่ะ ส่วนภาพรวมคะแนนปาร์ตี้ลิสต์นะคะจะแบ่งเป็น2พรรคหลักก็คือรวมไทยสร้างชาติและพรรคก้าวไกลค่ะ ซึ่งถ้าดูสงขลาเนี่ยพื้นที่ที่กระทบหนักที่สุดเลยเนี่ยคือหาดใหญ่ใช่ไหมคะซึ่งในอำเภอหาดใหญ่ก็จะครอบคลุมอยู่ในเขตเลือกตั้งที่2และเขตเลือกตั้งที่3สสเขต2เนี่ยมาจากพรรครวมไทยสร้างชาติคะแนนค่อนข้างจะสูสีกับพรรคก้าวไกลเอามากๆส่วนเขต3มาจากพรรคประชาธิปัตย์ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงสไตล์ของคนหาดใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะเป็น feel คนเมืองเหมือนจังหวัดภูเก็ตเหมือนคนกรุงเทพคนชลบุรีอะค่ะเพราะฉะนั้นกระแสเนี่ยมีผลต่อการตัดสินใจไปเลือกสสอย่างมากหรืออย่างกรณีรองนายกพิพัฒน์ดูแล2จังหวัดนะคะนครศรีธรรมราชกับปัตตานีปัตตานีมี5เขตเนี่ยภูมิใจไทยไม่ได้เลยนะแต่ว่าเขต1เขต2เนี่ยถือว่าภูมิใจไทยแพ้ไม่เยอะส่วนปาร์ตี้ลิสต์ก็มีแต่พรรคประชาชาติกับพรรคก้าวไกลค่ะถ้าไปดูนครศรีธรรมราชค่อนข้างใหญ่มีถึง10เขตเลือกตั้งส่วนใหญ่มาจากประชาธิปัตย์ก็ดูเป็นพื้นที่ที่ภูมิใจไทยน่าจะต้องการปักธงตีให้แตกค่ะ ส่วนทางรัฐมนตรีช่วยเกษตรนะคะคุณอามินมะยูโซะจากพรรคกล้าธรรมท่านก็เป็นสสจังหวัดนราธิวาสได้ดูแลจังหวัดนราธิวาสซึ่งมีเขตเลือกตั้งอยู่5เขตคุณอามินอยู่เขต2พี่ชายของคุณอามินก็คือคุณสัมพันธ์มะยูโซะอยู่เขต3ทั้งสองคนย้ายไปอยู่พรรคกล้าธรรมด้วยกันค่ะส่วนทางคุณทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยจากพรรคภูมิใจไทย ท่านดูแลจังหวัดสตูลนะคะ สตูลเนี่ยมี2เขต ซึ่งภูมิใจไทยก็ชนะทั้ง2เขต เหมายกจังหวัดค่ะ แต่ว่าถ้าไปดูคะแนนปาร์ตี้ลิสต์ของสตูลนั้น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติกับพรรคก้าวไกลนะคะ หรืออย่างจังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยมีอยู่7เขตเลือกตั้ง ท่านนายกก็มอบให้รองนายกสุชาติชมกลิ่นไปดูแล พื้นที่ตรงนี้เป็นฐานที่มั่นของรวมไทยสร้างชาตินะคะ ต้องยอมรับว่าคะแนนนิยมเนี่ยมาจากลุงตู่ฟีเวอร์นะคะ ซึ่งตอนเลือกตั้งปี 66 เนี่ยรวมไทยสร้างชาติได้ไป 6 สส ภูมิใจไทยได้ไป 1 สส ค่ะ แน่นอนเหมือนกันคือถ้าเป็นกระแสเนี่ยปาร์ตี้ลิสต์ก็จะมาจากรวมไทยสร้างชาติและก้าวไกลค่ะ ถ้าเรามองมุมหนึ่งนะอาจจะมองได้เหมือนกันว่านี่ก็เป็นความพยายามในการบริหารการเมือง บริหารพรรคร่วมรัฐบาล แบบเข้าใจความต้องการนักการเมืองของท่านนายกอนุทิน ก็จำเป็นจะต้องทำพื้นที่ก่อนไปลงสนามเลือกตั้ง แต่ก็น่าคิดนะคะว่าจังหวะนี้นายกคงต้องประเมินสถานการณ์แล้วว่าท่านยุบสภาไหวไหมก่อน เพราะสถานการณ์น้ำท่วมถูกวิจารณ์หนักเลยค่ะ บางคนบอกเป็นรัฐล้มเหลวบ้าง หรือศิลปินบางท่านบอกว่าคือถ้าคนไทยช่วยเหลือพึ่งพากันเองได้เนี่ย เราจะมีผู้บริหารประเทศไว้ทำไม ดังนั้นนาทีนี้รัฐบาลกลายเป็นตำบลกระสุนตกนะคะ แม้จะมีความพยายามสื่อสารว่าเกิดจากการบริหารงานของท้องถิ่นล้มเหลว ไม่วายถูกฝ่ายค้านดักคอค่ะ คุณจตุรนต์บอกเลยว่าอย่าโยนแพะให้ท้องถิ่น ทำเอาสสที่ย้ายค่ายไปรอแล้ว อาจจะเริ่มหวั่นๆแล้วล่ะว่าย้ายเข้าพรรคใหม่เนี่ย คะแนนจะติดตัวตามพรรคใหม่ไปด้วยหรือไม่ แล้วไอ้พรรคใหม่ที่ย้ายไปเนี่ย กระแสยังจะดีอยู่หรือเปล่า ถามคอการเมืองที่ฟังอยู่ตอนนี้มองยังไงลองแลกเปลี่ยนกันมานะคะ